อืมอุ้ยแฟนเก่า
อุ๊ย แฟนเก่า เออ อืม เออ คุณรู้จักเขาเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้จักค่ะ
อือฮึเออดูท่าทางตีนี่ตลกดีนะครับ
เอาเหรอคะ
อือฮึ
เออแล้วคุณจะสั่งอะไรดีคะ
เออผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง
อืม ดีจัง เราจะได้มีโอกาสไปเจอแฟนเก่าเรา ไม่ได้การแล้วต้องรีบไป
เออมาแล้วอดีตแฟนเก่า เจอทีไรปิ๊งปิ๊งอือ อืมอืมเออเป็นไงบ้างครับ
เออสบายดีค่ะ
เออคือ
เออ แล้วคุณยังเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
อืม คือผมก็ สบายดีครับช่วงนี้อืม แต่ผมก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะครับ
อืม ปากหวานอีกแล้ว มาค่ะ
อืม
มาดื่มเพื่อมิตรภาพของเราอีกครั้ง
อืมยินดีครับอือฮึ อืม
ชนแก้ว
อืม แหม กะจะลืมอดีตสักหน่อย อดีตกลับมา ในสวนสมองอีกครั้งหนึ่ง อืม
เออ ขอตัวก่อนนะคะ
อืม โอ้ยมาแค่เนี้ย อืม
อืม อ่าฮะ
เออ เออเป็นว่าครับสั่งอาหารแล้วหรือยัง
อืมยังค่ะ
อืมมาแค่นี้แล้วก็ไปมันหมายความว่ายังไงอืม ใครไม่เจอแบบเรา ไม่รู้สึกหรอกอืม ยิ่งมาเจอภาพบาดตาบาดใจแบบนี้ด้วยนะ อืมยิ่งรับไม่ได้อีกต่างหาก ไปดีกว่าอืมไม่น่ามานั่งตรงนี้เลยโลกมันกลมจริงๆ อืมรู้อย่างเงี้ยไปกินที่อื่นยังดีกว่าอีกอืม เฮ้ยไม่น่า